ทีนี้เรามาดูสถานการณ์นิดหนึ่งตามฉากที่ผมบอกกับท่านนะครับ ฉากที่ ปก ที่เราทำไว้เนี่ย มีสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียและก็มีฉากเรื่องเยอรมัน ปัญหาใหญ่วันนี้ เกิดการปิดด่านทั่วประเทศแล้ว เพราะวิกฤตมันลุกลามหนัก นะครับ แต่ว่า วิกฤต โรคร้ายนี้ มันกำลังมา เป็นบทพิสูจน์ระบบปกครองของไทยครับ ว่าระบบปกครองของไทยนั้นมีประสิทธิภาพที่จะดูแลประชาชนไหม ผมเรียนให้ท่านทราบแล้วอีกทีหนึ่งว่า วันนี้ สิ่งที่รัฐบาล ทำอยู่นี้ได้พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าห่วง ห่วงเงินทองมากกว่าห่วงชีวิตประชาชน ดังนั้น การปิดกรุงเทพโดยไม่กล้า ประกาศว่าปิดเนี่ยนะแต่ในทางปฏิบัติข่าวมันชัดดาวชัดดาวหมดแล้ว ก็เลยเท่ากับไล่ประชาชนนี่ ออกไปต่างจังหวัด ด้วยความจำเป็นของประชาชนเองเพราะอยู่ในกรุงเทพก็ไม่มีกิน เงินทองไม่รัฐบาลไม่ได้ช่วยเหลืออะไร ใครที่ยังมีบ้านอยู่ในกรุงเทพก็ต้องอัตคัดกระเสือกกระสนกันไปแต่ใครที่มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดก็ออกต่างจังหวัด ประเด็นปัญหา มันได้บอกให้เห็นอีกว่า วันนี้ระบบนี้กำลังอ่อนเปราะที่สุด ท่านคงจำได้นะครับคำว่าปิดกรุงเทพนี่ มันคุ้นคุ้นหู วันที่ นายสุเทพปิดกรุงเทพ นายสุเทพพรรคประชาธิปัตย์จับมือกับ สามปทรราชชุดนี้ที่เอาทหารถอดเครื่องแบบออกมาเพื่อจะล้ม รัฐบาลประชาธิปไตยและจะทำการรัฐประหารนั้น เขาปิดกรุงเทพ แล้วเขาใช้ภาษาคำว่าชัตดาวน์ ไอ้ภาษาชัตดาวน์เนี่ย มันเป็นภาษาอังกฤษ ที่ถูกประเด็นที่สุดใครก็ชัตดาวน์ทั้งนั้น ชัตดาวน์ปารีสชัตดาวน์นิวยอร์ก ชัตดาวน์ฟรานซ์ ปิดประเทศก็ชัตดาวน์ปิดเมืองก็ชัตดาวน์ แต่เมืองไทย มันไปแสลงใจใครบางคนครับ ไอ้ชัตดาวน์เนี่ย ปรากฏว่า อาจจะไปแสลงใจประธานกปปสแล้วมั้ง เรื่องแค่นี้ครับ เป็นเรื่องเล็กๆที่ไม่ใช่ผมไปฟื้นฝอยหาตะเข็บแต่ผมกำลังจะหยิบเรื่องบางอย่างเนี่ยมาอธิบายให้เห็นว่าไอ้ระบบอำมาตย์เนี่ย แม้แต่เรื่องแค่นี้มันยัง ไม่กล้าไม่กล้าใช้คำว่าชัตดาวน์ที่ชาวบ้านเขาใช้ ใช้ว่าอะไรครับล็อกดาวน์ครับ <laughs> คนละความหมายนะ เดี๋ยวผมให้ท่านดูก่อน ตกลงเขาใช้ล็อกดาวน์เนี่ย ใครเขาใช้ครับ ตอนนี้ภาษาตรงนี้เขาไม่ให้ใช้ shutdown แล้วนะ ต้องใช้ล็อกดาวน์ ไทยโพสต์ครับ หนังสือพิมพ์หัวเหลืองตัวพ่อเชียงใหม่โคราชลุยล็อกดาวน์ ไม่ใช่ล็อกดวงดาวนะครับ คู่กับ shutdown แต่คนละความหมายนี่เป็นล็อกดาวน์ เห็นใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว กรุงเทพธุรกิจ อันนี้ก็เนเนชั่นเดิมนะฮะ หมอชงล็อกดาวน์ทุกจังหวัดกลายเป็นล็อกดาวน์แล้วครับ เดี๋ยวท่านไม่รู้เอ๊ะมัน shutdown แล้วทำไมมันเป็นล็อกดาวน์อ่ะ นี่ไงครับ กระเทือนใจต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่หนังสือพิมพ์ ลงข่าว หัวเหลืองตัวพ่อเลยนะครับ คือไทยโพสต์ พาดหัวใหม่เป็นล็อกดาวน์ครับ แล้วก็หนังสือพิมพ์ ของกรุงเทพธุรกิจ หมอชงล็อกดาวน์ทุกจังหวัดเห็นไหมครับ ความหมายของล็อกดาวน์กับช็อต shutdown นี่คนละเรื่องนะฮะที่ถูกเนี่ยเขาต้องใช้ shutdown แต่ถามว่า เอาแล้วล็อกดาวน์ล่ะคือคงไม่อยากให้ไป ติดพัน กับความรู้สึกของใครบางคน ความหมาย shutdown คือปิด ปิดโรงงานปิดเมืองไปเลยเขาใช้ shutdown ไอ้ล็อกนี่หมายว่าจับ จับเข้าคุกเลยครับ เวลาหนีไปนี่ก็ต้องจับไว้ไม่ไปไหน มันหนักกว่า แต่
นะครับ
แต่หนักกว่าในแง่ของ โทษนะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้รักประชาธิปไตยและห่วงใยบ้านเมืองครับได้เวลาสามทุ่มตรงแล้วนะครับตามเวลาประเทศไทยเรามีนัดหมายกันที่จะเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย
อ้าว
กับสสสุนัยวันนี้เป็น รอบของวัน จันทร์
รู้เถอะ
เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับ
พอทีอย่างนี้แล้วเสียงออกมา ดังนั้นท่านไปดูนะครับ shutdown กับล็อกดาวน์เนี่ยไปเปิดดิกชันนารีดูสิครับไม่เหมือนกัน นะครับไม่เหมือนกัน ภาษาก็ต้องใช้ไม่เหมือนชาวบ้านครับ ประเทศไทยนี่มันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ กระทบกระเทือนใจนิดหนึ่งก็ไม่ได้ ในขณะที่ โรคไวรัสนี้ระบาดในยุโรปหนัก หนักกว่าในเมืองจีน โดยเฉพาะที่อิตาลีวันนี้ วันนี้ก็เข้ามาที่เยอรมัน เข้ามาที่ฝรั่งเศสเข้าไปทั้งสหภาพยุโรปเขาก็ปิดประเทศ ประกาศว่ามีเก้าประเทศ รวมทั้งฝรั่งเศสเยอรมันปรากฏก็ต้องถอนชื่อออก จริงๆเนี่ยผมว่า ไม่น่าจะต้องไป พระองค์ท่านในหลวงท่านมีพระราชวังอยู่ที่มิวนิก แคว้นบาวาเรียเนี่ย ผมว่าพระองค์ท่านก็คงไม่มีเจตนาหรอก นะครับ ที่จะต้องสั่งให้ถอน แต่พวกนี้ต้องถอน กลัว เกรงใจ ปรากฏว่าคนที่มาจากฝรั่งเศสมาจากเยอรมันไม่ต้องถูกกักตัวดังนั้นไอ้กติกากฎระเบียบ ที่ผมบอกว่า เขาบริหารโดยใช้ปากเป็นหลักเขียนแต่หนังสือแต่ในทางปฏิบัติก็ไม่ทำอยู่แล้ว คนจากฝรั่งเศส เข้ามาก็ไม่ต้องถูกกัก ทั้งทั้งที่ระบาดกันทั้งประเทศหนักกว่าไทยอีก แล้วอย่างนี้ประเทศไทยมันจะไม่อุดมโรคได้ยังไง การแก้ปัญหา ชัตดาวน์ก็ใช้ไม่ได้ต้องเป็นล็อกดาวน์ วันนี้ครับ สถานการณ์อย่างนี้ ผมจะลำดับเรื่องราวมาให้ท่านดูว่า วันนี้ ที่เยอรมันนะครับ กลายเป็นเรื่องใหญ่ ที่มีการ ชัตดาวน์แล้ว ปิดเยอรมันแล้วนะครับ โดย เอ่อ ที่แคว้นบาวาเรีย แคว้นบาวาเรียนี้ มีการปิด ตามข่าวที่ผมจะให้ท่านดูนี่นะครับตัวท่านนายกรัฐมนตรีเอง นายกรัฐมนตรีเยอรมันนะครับ นางแองเกลาไมเคิล กักตัวเองแล้วครับ ติดเชื้อเลยเหมือนกัน ขนาดนายกรัฐมนตรีก็ยังติดแล้ว แล้วยังมีบุคคลสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับ เอ่อ ติดเชื้อหวัดที่ว่านี้อีก ก็เลยเกิดตั้งคำถามกันว่า เอ ความห่วงใย ไอ้นี้เนี่ยมันมันปิดกั้นไม่ได้นะครับ ความห่วงใย ที่ประชาชนเนี่ยมีต่อ พระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ที่ท่านประทับอยู่ในเยอรมัน หรือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าท่านประทับที่เยอรมันหรือประทับสวิส แต่ว่า เอ่อ พระเจ้าลูกยาเธอ สิริวัณวรีนั้น เท่าที่ทราบ ท่านมีพระราชวังอยู่ที่ปารีส นี่ก็เป็นภาพล่าสุดที่เราเห็นนะครับ ท่านพระองค์ท่านก็ทรงพระเกษมสำราญ น่ารักนะครับ ไม่ทราบว่ามีพระสหายใหม่หรือเปล่านะครับ ก็เป็นพระสหายของท่าน แล้วการที่ท่านอยู่ ที่ฝรั่งเศส แล้วก็ ในหลวงก็ประทับอยู่ที่พระราชวังอยู่ที่ เยอรมัน จะไม่ให้คนไทยห่วงได้อย่างไร แต่แน่นอนครับ การพูดถึงพระองค์ท่าน การห่วงใยก็ ก็ อยู่ในภาวะการที่ มีสิทธิ์เจอหนึ่งหนึ่งสองได้ทั้งนั้น แต่ว่า โดยเฉพาะคนที่อยู่ในประเทศไทยทนายอานนท์นำพาครับ ได้โพสต์ข้อความเป็นข่าว นะครับ เสนอความเห็น ทนายอานนท์มีความเห็นว่ารัฐบาลคุณประยุทธ์ควรจะ กราบบังคมเชิญทูลเชิญราชวงศ์ไทยทุกพระองค์กลับประเทศ เพราะในยุโรป โควิดระบาดหนักมาก อย่างน้อยก็กลับมาเป็นมิ่งขวัญให้ปวงชนชาวไทยในยามวิกฤตเยี่ยงนี้ นี่ก็เป็นความเห็น ในเฟซบุ๊กของคุณอานนท์นำพา แล้วปรากฏว่า เหตุการณ์วันนี้ เชื้อ โรคตัวนี้เนี่ย มันเข้าไปกระทบถึงราชสำนักแล้ว แต่ว่าในประเทศไทยไม่มีข่าว ข่าวนี้ ผมก็ได้มานะครับ คุณแอนดรูแม็กเกเกอร์ ได้โพสต์ขึ้นเฟซบุ๊กว่าวันที่ ยี่สิบสอง มีนาถึง สิบห้า เมษายนสำนักพระราชวังปิดการเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามตลอดวันจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง เราวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าในหลวงประทับอยู่ที่ไหน จะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเราก็ไม่ทราบ แต่ปรากฏว่า สถานะ อันตราย ที่อาจจะเกิดจากการติดเชื้อ เพราะกรณีของนายกรัฐมนตรี ของ เยอรมันที่พระองค์ท่านมีพระราชวังอยู่ที่มิวนิก แคว้นบาวาเรียซึ่งเขาตอนนี้ประกาศปิดแคว้นบาวาเรียแล้วเนี่ยนะครับ ยังติดเชื้อ ปรากฏติดยังไงครับ เข้าไปหาหมอครับ ไปตรวจ เรื่อง ไปฉีดวัคซีนเรื่องป้องกันปอดอักเสบ เพราะว่าไอ้เชื้อตัวนี้มันเกี่ยวกับ ปอดนี่นะครับ มีลักษณะคล้ายๆปัญหาปอดอักเสบเนี่ย ปรากฏว่าขณะที่ท่านไปฉีดวัคซีนนี่ท่านนายกรัฐมนตรีนี่ มารู้ทีหลังว่าหมอก็ไม่รู้ขณะที่ฉีดก็ไม่รู้ครับ มารู้ทีหลังอีกทีหนึ่งว่าหมอเอ้าหมอติดเชื้อ ไวรัสนี่ ท่านก็มีโอกาสติดทันที ท่านเห็นความ ร้ายแรงของเชื้อแล้วใช่ไหมครับ ในขณะที่ประเทศไทยนี่ปล่อยกัน เพ่นพ่านกันหมดแล้วครับประชาชนท่านเห็นหรือยังฮะ ดังนั้น เหตุการณ์อย่างนี้ ก็อดเป็นห่วงกันไม่ได้ในฐานะพสกนิกร ขณะนี้เราไม่มีโอกาสรู้ข่าวข่าวของพระองค์ท่านเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าเรื่องข่าวข่าวอันนี้เนี่ย มีใครโพสต์ข้อความมาเราก็ต้องฟัง วันนี้เกิด ในออนไลน์ แพร่กันทั่วไปหมด บอกว่าเที่ยวบินเก้าสองห้า ที่มาถึงเมืองไทยเมื่อวานนี้ รู้สึกจะเป็นวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะตอนเช้ามืดเนี่ย มี ข้าราชบริพารที่รับใช้ใกล้เบื้องยุคลบาทสี่คน ติดเชื้อไวรัสแล้วส่งกลับมาประเทศไทยนั่งเครื่องบินการบินไทยกลับ ก็ไม่รู้ใครจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าวันนี้คนข่าวนี้แพร่ไปหมดแล้ว ถ้าไม่จริงรัฐบาลต้องแถลง สำนักพระราชวังต้องออกแต่ว่าสำนักพระราชวังที่ผมเคยกราบเรียนแล้วว่าน่าจะตั้งฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสำนักพระราชวังหรือที่เรียกว่าโฆษกสำนักพระราชวังขึ้นมาได้แล้ว แต่อย่างว่าก็ ก็ไม่ได้ทำเมื่อไม่ได้ทำก็ต้องให้ โฆษกรัฐบาลแถลง โฆษก ศาสตราจารย์ตาเหลือกนั่นน่าจะแถลงซะ รัฐบาลก็ไม่แถลงว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ว่าผมไม่ได้ยืนยันว่าใช่นะครับแต่มันเกิดข่าวแพร่ไปหมดแล้ว ว่ามีข้าราชบริพารเนี่ยสี่คน บินเครื่องบินเข้ามา บอกเที่ยวบินด้วยนะครับ เป็นเที่ยวบินที่เดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งนะครับ ที่เขาโพสต์ผมผมคงไม่ไปโพสต์เที่ยวบิน ที จี เก้าสองห้าครับ มาถึงตีห้า นะฮะมาถึงตีห้าที่ประเทศไทย แล้วคนที่นั่งมาในเครื่องบินก็ไม่รู้ แล้วคุณแอนดรูว์แมคเกเกอร์ยังโพสต์ข้อความอีกว่า ยังมี บุคคลที่ใกล้ชิดอยู่ในข่ายที่ติดเชื้ออีก อันนี้ผมก็ไม่มายืนยันไม่เอาภาพข่าวอะไรมาบอกนะครับแต่ว่าแจ้งข่าวให้ทราบ นี่คือ สิ่งที่ นายแอนดรูทำ พูดถึงเที่ยวบินบอกเที่ยวบินเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข่าวมติชนบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะ ปิดเมือง เอ่อคนสำคัญอย่างนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีของของ เยอรมันเท่านั้น ปรากฏว่าทั้งสเปนฝรั่งเศส ปิดเมืองภริยานายกสเปนก็ติดโควิดครับ ภริยานายกสเปนนะนี่หนังสือพิมพ์มติชนนะครับ ท่านจะเห็นความร้ายแรงของสิ่งที่ เรียกว่าภัยแห่งโรคระบาดนี้ แต่ปรากฏว่า นายประยุทธ์ กลับปล่อยผู้คน ถ้าจะบอกว่าไม่ได้ปล่อยก็เหมือนผลักดันให้เขาไปครับเพราะว่าไม่ได้ใช้เงินใช้ทองงบประมาณมีก็ไม่ได้เอาออกมาใช้ดูแลเลย ประชาชนก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องออกกลับบ้านต่างจังหวัด สงกรานต์บอกมาให้ ให้เลื่อนไปก่อนวันนี้ไม่ต้องสงกรานต์แล้วครับกลับกันเหมือนสงกรานต์เลยครับเป็นแสนแสนคน วันที่วันแรกรู้สึกจะเป็นวันพฤหัสหรือวันเสาร์นั่นแหละไอ้วันศุกร์นั่นแหละครับ คุณหญิงสุดารัตน์ ก็ประกาศออกมาบอก บิ๊กตู่ประยุทธ์ผิดอย่างมหันต์ที่ปล่อยให้คนออกนอกกรุงเทพ ในฐานะที่ท่านก็เป็นคุณหญิงสุดารัตน์นี่เคยเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็ ออกมาเป็นห่วงเป็นใย ดังนั้นในสถานการณ์อย่างนี้ ความเป็นห่วงเป็นใยก็มี ในขณะเดียวกัน ความคิดเห็นของ ประชาชนในยุโรปนี่ก็ชักยากนะครับเดี๋ยวนี้ ไม่อาจจะไม่อาจจะ ควบคุมได้ ผมเชื่อว่ามนุษย์ก็เป็นอย่างนี้ ในอังกฤษ มีคนตั้งคำถามไปถึง ควีนอลิซาเบธในวิกฤตโควิด ระบาดเนี่ย ท่าน จะทรงมีบทบาทอย่างไรในการเข้ามาช่วยเหลือคนอังกฤษ นี่เป็นคำถามเป็นข่าวนะครับจากไทยอีนิว เป็นสื่อออนไลน์ นะครับ แล้วก็ ยังมีความเห็นอื่นๆ ที่เข้ามา ปรากฏว่าวันนี้ เมื่อของเราปิดข่าว ไม่ยอมเปิดข่าว ข่าวที่ไม่มันน่าสงสัย ก็ไม่ยอมแถลงว่าอะไรเป็นอะไร แม้กระทั่งชัตดาวน์ก็ใช้ไม่ได้ ก็ต้องใช้เป็นล็อกดาวน์ อะไรต่างๆเหล่านี้ครับผมว่านี่คือภาวะการมั่วแล้ว สังคมกำลังปั่นป่วนอย่างที่สุด แล้วอยู่ๆก็มี เพจอันหนึ่งครับ ใช้ชื่อ ใช้พระนาม ของในหลวงรัชกาลที่สิบเลย โดยบุคคลเหล่านี้ ใช้ ดวงตา ของพระองค์ด้วย นี่ครับ แล้วข้อความที่เขียนนี้ทำตัวเหมือนเป็นผู้จงรักภักดี ข่มขู่ประชาชนว่า จะดำเนินกระทำความผิด เขาจะเข้าไปจัดการ เดี๋ยวผมอ่านภาษาที่ใช้นะครับแล้วก็ผมว่าอันเนี้ย คุณประยุทธ์ ควรจะไปตรวจสอบ ผู้บุคคลนิรนามคนนี้ไม่รู้ใครครับแต่ใช้ดวงตาของพระองค์ดูนะฮะนี่ ดู ตาคุดสัญลักษณ์ ต่างๆ แล้วใช้ชื่อของพระองค์เลย โดยใช้ข้อความ ที่ ผมผมอ่านดูแล้วเนี่ยผมว่าไม่ดีครับ ขออนุญาตอ่านนะฮะ เนื่องด้วยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาได้มีประชาชนหลายท่าน แสดงความคิดเห็นไม่เหมาะสม รวมไปถึงการแชร์รูป ข้อความให้ร้ายต่อสถาบัน อันเป็นการกระทำที่มิบังควรเจตนาส่อไปในทางหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ เข้าข่ายความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ไทยอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองบัญญัติไว้ว่า ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อ พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการ แทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี ความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ไทยเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐคนไทยหรือคนต่างด้าวไม่ว่าจะกระทำ ในหรือนอกราชอาณาจักรก็ต้องรับโทษทั้งนี้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกฉบับ เรื่อยมามีข้อความมีข้อที่กล่าวว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆไม่ได้ ด้วยความปรารถนาดีจากผู้จัดทำเพจ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรางกูล เห็นไหมครับ เพจตัวนี้ ถ้าเป็นของแท้นี่ ตอนนี้ปิดไปเองฮะ ปิดตัวเองไปเลย ก็แสดงว่าไม่ใช่แน่ครับไม่ใช่ของพระองค์ท่านแน่ แต่ใช้ข้อความ เป็นข้อความ ที่อ่านแล้วก็เข้าใจว่าเป็นข้อกฎหมายแต่ออกมาในสถานการณ์ อย่างนี้ ประชาชนก็รู้สึก ที่แปลกออกไปก็เขียนข้อความเข้าไปในเพจนี้เต็มไปหมด ต่อต้านเลยครับแกก็เลยรีบปิดเลยหนีหายไปเลยแล้วหมอนี่ใครกันแน่ล่ะครับ คนที่อ้างว่าเป็นกลุ่มผู้จัดทำเพจเป็นความปรารถนาดีของเขาเนี่ย กรณีที่ หวังดีแสดงความหวังดีอ้างข้อกฎหมายจะมีการจับกุมประชาชนอะไรต่างๆนี้เนี่ย แล้ว ใครทำก็ไม่ทราบ สถานการณ์อย่างนี้ครับที่ผมเรียนว่า เป็นสถานการณ์ที่ นอกจากเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ เกิดวิกฤตโรคระบาด มันนำไปสู่ความปั่นป่วน ปัญหาวิตกกังวลของประชาชนและเป็นความวิตกกังวลที่น่าจะเป็นไปได้ที่จะเกิดการระบาดทั่วไปทั้งหมดจำนวนตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างที่ผมยกตัวอย่างมาว่า ในต่างจังหวัดวันนี้ผู้ว่า ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็สั่งมาที่ผู้ว่า ให้ตรวจสอบไม่ให้มีการจัดงานต่างๆสั่งไปที่ตำรวจก็รับไปดำเนินการแต่ปรากฏว่าในทางปฏิบัติไม่มีฮะยังมีการจัดงาน แต่งงานอะไรต่างๆอยู่ผมก็เช็คจากหัวคะแนน ที่อยู่ในพื้นที่ เขาก็รายงานขึ้นมา ชาวบ้านก็บอกเอาเขาจัด เขาเขาเขาทำงานไว้เรียบร้อยแล้วเขากำหนดการไว้ก่อนแล้ว กำหนดการไว้ก่อนแล้วในประเทศที่เจริญแล้วเขาต้องงดหมดครับเจ้าหน้าที่ต้องไปขอร้อง อันนี้ก็ปล่อยฮะปล่อยเฉย ก็เขียนแต่คำสั่งคำสั่งไปแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร แล้วเฉพาะตัวรัฐบาลเองสสรัฐบาลเองก็ไม่ ไม่ ไม่ตื่นตัวกับเรื่องนี้เลย ขณะที่มีคำสั่งห้ามก็จัดงานวันเกิดขณะที่มีคำสั่งห้ามสส วีรกรก็ไปงานแต่งงาน ลูกหัวคะแนนก็เห็นกันชัดๆที่ผมเอาหลักฐานมาให้ท่านดูเนี่ยครับ นะครับดูอีกทีก็ได้ครับ ว่าคุณวีรกร แก ไป ไปงานแต่งงาน นี่อย่างรูปนี้ฮะเนี่ยท่านวีรกรก็ปราศัยในงานแต่งงานเราเข้าใจได้ครับ แต่สิ่งเหล่านี้มันบอกให้เห็นว่า บ้านนี้เมืองนี้ไม่มีกติกา เจ้าหน้าที่รัฐ ที่มีอำนาจก็แค่เขียนหนังสือไป แล้วจะทำอะไรก็แล้วแต่มึง เพราะมันมันเยอะไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี นะครับ ก็เข้าหลักเกณฑ์ที่ว่าได้ครับพี่ดีดีครับผมเหมาะสมครับท่าน อยู่เฉยอยู่เฉยๆดีกว่าสบายกว่ากันเยอะเลยอยู่เฉยๆดีกว่า ผมเก็บรายละเอียดมาให้ท่านทราบทั้งหมด แล้วก็ วันนี้แจ้งข่าวนิดนึงนะครับ คนไทยคนแรกที่เสียชีวิตด้วย เชื้อไวรัสนี้ในสหรัฐอเมริกา เป็นคนแรกแล้วนะครับเป็นผู้หญิงครับ อายุหกสิบกว่าปี รู้สึกจะอายุหกสิบสามปีนะครับ เป็นข่าวในต่างประเทศ แล้วผมก็เช็คกับประเทศไทยแล้วว่าเป็นข่าวตรงกันนะครับ เป็นข่าวตรงกัน หนังสือพิมพ์ข่าวสดก็มาลงแล้วนะครับ แล้วก็หนังสือพิมพ์ ในต่างประเทศก็ลงครับ แต่ไม่บอกชื่อ นะครับไม่บอกชื่อก็ ก็ถือโอกาสแจ้งข่าวผมก็อยากจะบอกชื่อให้รู้ก็ ยังเช็คไม่ได้อยู่ที่วอชิงตันดีซีครับ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับก็จะขลุกขลักนิดนึงนะครับ ที่ เกิดเหตุ ระหว่างชัตดาวน์กับล็อกดาวน์ จอมันดับไปพอดี แต่ว่าเป็นเรื่องทางเทคโนเทคโนโลยีทางนี้นะครับแล้วก็ขอให้ท่านไปดูใน YouTube คงจะตัดต่อให้เรียบร้อยนะครับให้ให้ราบรื่น แต่ดูใน เอ่อ Facebook ก็ขาดตอนหน่อยครับ แล้วพบกันใหม่ครับ วันพฤหัสครับในรายการเกาะติดคิดทันข่าวสำหรับวันนี้กราบขอบคุณนะ